ถ้าสมมติว่าเขาไปพูดในชั้นศาล ถ้าสมมติว่ามีคนรวบรวมคำพูด จะเป็นภาพวิดีโอ ภาพที่อยู่ในช่องทีวี อยู่ในไลฟ์ หรืออะไรทำนองนี้นะครับ สมมติว่าเราจะเอาไป ต่อสู้ในชั้นศาลเป็นพยานนะเป็นวัตถุพยาน แล้วเปิดให้เขาดูว่า ก่อนนั้นที่คนพูดออกมาเนี่ยมีใครบังคับคุณไหมมีใครเอาปืนจี้คุณไหมมีใครที่ จ้างคุณให้พูดไหม คุณพูดขณะนั้นเนี่ย คุณเมาหรือเปล่า คุณควบคุมสติคุณได้ไหม ตอนพูดตอนนั้นคุณกำลังละเมออยู่หรือเปล่า แล้วถามว่า ขณะพูดตอนนั้น เหตุใดจึงพูดแบบนั้น นะครับ ถ้าตอบไม่ได้ทำไงครับ นะครับมนุษย์เรามันมีการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจฮะ นะครับ คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น ดังนั้นผมถึงใช้คำว่า ขณะคำพูดเหล่านั้นน่ะยังไม่มีการปรุงแต่ง ยังไม่มีอะไรมากระซิบ เฮ้ยมึงเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนคำพูดมึงเปลี่ยนพูดใหม่นะ มึงต้องเปลี่ยนใหม่นะมึงพูดใหม่นะอะไรประมาณนี้คือนี้คือสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้น นะครับ ถูกปรุงแต่งขึ้นนะครับอ่ะ ผมให้คุณพิมพ์คนละอย่างครับขอให้เป็น FC ลุงพลนะครับ เพราะว่าหลายคนเข้ามา รับรู้ในกระบวนการนี้ก่อนผม มารับรู้ในกระบวนการนี้ก่อนผม ถ้าคำต่อไปนี้ไปอยู่ในชั้นศาล หรือไปเป็นคดีในการอะไรทำนองนี้นะคำเหล่านี้มันจะมีประโยชน์ไหม ท่านจำคำอะไรได้บ้าง ท่านจำคำอะไรได้บ้าง ใน3ครอบครัวนั้นใน 3-4 ครอบครัว หรือในหมู่บ้านก็ได้ครับในหมู่บ้านด้วย ในหมู่บ้านนั้นน่ะกกอก มีใครเคยพูดอะไรไว้ ตอนนั้นบางคน ให้การว่าลุงพลไม่ผิด ปัจจุบัน เขาเปลี่ยนไป บางคน ตอนแรก ให้การว่าลุงพลผิด ปัจจุบัน พยายามที่จะมาเข้าหาบอกว่าไม่ผิดนะ มันมีสองคนนะสองแบบนะ ครับสองแบบนะครับ ลองเขียนมาครับใครที่คิดว่าตัวเองจำอะไรได้บ้างนะฮะจำคำนั้นได้บ้าง คำมันกินใจมากไม่ลืมเลย แม่จะเป็นพยานให้ลง อันนี้ฮะ original คำพูดที่ยังไม่ถูกปรุงแต่ง เป็นการยืนยันรับประกันว่าไม่ใช่ ลุง อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับปรากฏในสื่อต่างๆหมดแล้ว คำเหล่านี้ มีก่อนที่จะมีคณะบุคคลมาเกี่ยวข้องณปัจจุบันที่พยายามมาเปลี่ยนแปลงให้ลุงพลเป็นคนผิด หรือจะมาเปลี่ยนแปลงยั่วยุ ยั่วยุนั่นยั่วยุนี่ นะครับ คุณมาทีหลังคำพูดเหล่านี้ โปรดทราบว่าใครที่มาอยู่ฝั่งไหนหรือ FC ลุงพลกำลังไปอยู่ณจุดหนึ่งจุดใดตอนนี้ คุณลืมคำเหล่านั้นหรือยัง คุณขายวิญญาณหรือยัง ใช้คำนี้นะคุณขายจิตวิญญาณหรือยัง ถ้าคุณยังไม่ขายคุณพิมพ์มาเลยครับ ไม่มีหลักฐานก็จับมาไม่ได้โอเคอันนี้เป็นคำเท็จจริงนะเป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏไม่เป็นไรนะครับ หากตรจับแพะต้องให้มีคำอธิบายให้แม่เชื่อและคนทั้งประเทศ original นะ original นะ ตำรวจบอกให้สงสัยลุง original ครับ original คำเหล่านี้ฮะ ถ้าสมมติว่าผมเป็น มีส่วนเกี่ยวข้องนะผมจะคัดคำเหล่านี้ ใส่หน้า A4 ไว้หมดเลย ถ้ามีคลิปตรงไหนในทีวีหรืออะไรทำนองนี้นะ ผมจะ ให้คนเนี่ย อัดคลิปไว้หมดเลย น่าจะมีประโยชน์ ในการต่อสู้แน่ๆนะครับ นะฮะ มีเยอะครับมีเยอะ นะฮะมีเป็นกระบุงโกย นะครับมีก็เป็นกระบุงโกยนะครับ ไปวัด GPS ด้วยกัน จำสีเสื้อไม่ได้ <laughs> นะ คำเหล่านั้น มันมาจากความคิด มันมาจากการตริตรึก มันมาจากการตั้งใจที่จะพูด เวลานี้คุณจะเปลี่ยนไปยังไง แต่ถ้าคำนี้ไปปรากฏบอกว่าใช่คำที่คุณพูดไว้วันที่เท่านั้นเท่านี้หรือไม่ใช่คำพูดคุณไหมครับ อันนี้เป็นภาพใครครับอันนี้ใครเป็นพูดคนพูดครับ อันนี้ใครพูดครับ ใช่ไหมครับน้องโก้ <laughs> น้องโก้ดีใจฮะวันนี้ยิ้มแป้นเลยนะครับ นะน้องโก้จำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง นะช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะครับสวัสดีครับผมยายไรครับ ยังไม่มีการวางแผนที่จะหาแพะ ถูกต้องครับ ผมเรียกว่า original มันยังไม่มีการปรุงแต่ง ข้อมูลเหล่านี้ไม่มีการปรุงแต่งนะครับผมไม่รู้ว่าใครเกี่ยวข้อง อยากได้ข้อมูลเหล่านี้ไหม มีแล้วใช่หรือไม่ หรือยังไม่มี หรืออาจจะหาข้อมูลตามมาใน500วันเต็มที่เลยครับ แต่อย่าลืมข้อมูลสารตั้งต้นมันมีอยู่เยอะ ผมเชื่อว่าความคิดเหล่านั้นเป็นความคิดที่บริสุทธิ์ คำพูดเหล่านั้นมาจากความคิดที่บริสุทธิ์ นะครับ ชัดเจนนะฮะ ชัดเจนนะ คุณจะหาหลักฐานต่อๆมาอะไรก็แล้วแต่ครับ มันมีคน รับรู้คำพูดของเขาเปรียบได้เป็นประจักษ์พยานนะครับ เพราะประจักษ์พยานหมายความว่าคนที่ได้เห็น ได้ยิน ในสิ่งที่เกิดขึ้นในคดีเหล่านั้น และเขา จะเป็นตัวมาเป็นพยานก็ได้ หรือเขาพูดเอาไว้ ดังนั้นเวลาเราดูหนังนะ ครับตำรวจชอบพูดว่าอะไรนะ เวลาตำรวจจับผู้ร้าย หนังสากล คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด นะครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด นะครับ ส่วนคำที่คุณพูด นำไปใช้เป็นพยานในชั้นศาลได้ เข้าใจยังครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดสิ่งที่คุณพูดนำไปเป็นพยานในชั้นศาลได้ นะครับ ดังนั้น คำเหล่านี้วาทกรรมเหล่านี้ เป็นกรรมนะครับพูดแล้วมันเป็นกรรมของเขา มันเป็นกรรมสำเร็จแล้ว มันเป็นการพูดขณะที่ยังไม่ ถูกปรักปำ หรือไม่มาสงสัยลุง นั่นคือความบริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่จะหาได้ตอนนี้ คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด สิ่งที่คุณพูด นำไปเป็นหลักฐานในชั้นศาลได้ ลืมสิ่งเหล่านี้หรือยัง นะครับ นะฮะชัดเจนนะ บางทีแล้วก็อาจจะไป หลงหลงลืมลืมไปนึกอะไรเยอะแยะ เรื่องง่ายๆแค่นี้ เรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ช่วยลุงพลได้แล้วครับ เรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ช่วยลุงพลได้แล้ว นะครับ ใครจำคำเหล่านี้ได้ ถ้าใครไปเป็นพยานได้ก็ดีนะพยานเหล่านี้นะ น่าจะมี เดี๋ยวมีการพร้อมเตรียมพร้อมอยู่วันนั้นวันที่23เนี่ยนะครับก็ค่อยดูว่า จริงๆแล้วอ่ะ จะ ช่วย มีหลักฐานใดบ้างที่จะให้ลุงพลหลุด วันนั้นก็จะรู้นะใช่ครับคุณก๊อตครับคลิปเก่าๆครับ ท่านจำคลิปต่างๆได้หมดใช่ไหมครับว่าใครพูดอะไรไว้ ภาพตำตาของผมอยู่อันหนึ่งก็คือ ภาพ ที่มีผู้หญิงผู้ชาย ถูกพิธีกรถามว่า ผู้ชาย รู้ว่าตุ๊กตาหาย ได้อย่างไร แล้วก็เขาก็จะมองมาแบบนี้ ให้ความมั่นใจสร้างความมั่นใจอ๋อผม ทราบเพราะว่ามีโทรศัพท์มา ผมดูแล้วเวลาประมาณเท่าไหร่นะ 10 นาฬิกา 10.22 น. 10.22 น.ครับ 10:22 น.ยืนยันว่าเป็นเวลาที่เขาอยู่ณที่ใดที่หนึ่งแล้วเพิ่งทราบ นั่นก็เป็นหลักฐาน นะครับนั่นก็เป็นหลักฐาน นะครับ มีอะไรอีกฮะหลักฐานเพียบครับ ผมถือว่าเป็นสารเริ่มต้นสารตั้งต้นนะ ตอนนั้นน่ะ ลุงยังไม่ใช่ผู้ถูกกล่าวหานะ ลุงยังไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย หรืออาจจะ ไม่รู้ว่า บางคำเนี่ยมาจากยังไม่ต้องเป็นผู้ต้องสงสัยนะ บางคำคือเป็นผู้สงสัยแล้ว คำพูดมันก็พรั่งพรูออกมานะครับ มีคนที่ เคยเป็นเพื่อนแล้วก็ยืนยันที่อยู่ ลุงวินเนอร์ไว้ชัดเจนว่า เขา ไม่ใช่ คนที่น่าสงสัยยืนยันเต็มที่เลยว่า ตอนเอารถไปรับพระเนี่ยมีคนยืนยันว่าลุงอยู่กับเขา ตอนนั้นเขารักกัน ตอนนั้นเขาอบอุ่น ตอนนั้นเขาพูดความจริง ตอนนั้นเขาพูดด้วยความรักเมตตากันปกติ สิ่งเหล่านี้ก็เอาไปไว้ เป็น หลักฐานในชั้นศาลได้ คุณไม่ต้องคิดมากครับ ไม่ต้องเครียดครับ ไปหาคำเหล่านี้ไว้อัดเป็นวิดีโอไว้เผื่อใช้ในชั้นศาลครับ ถ้าหลักฐานเหล่านี้ไม่เคยปรากฏในสำนวนก็ไม่เป็นไร ผมถือว่า คนในประเทศนี้ แม้นจะไม่อยากดูข่าวก็ได้ยินได้เห็น คุณจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ได้ครับแต่ผมเชื่อว่าคุณน่าจะได้ยินได้เห็น นะครับ ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมมันปิดกันไม่ได้ ข้อเท็จจริงที่ปรากฏบนโลกเราเนี้ยบางครั้งมันปิดกันไม่ได้ และ ต้องขออภัยครับ ยุคนี้เป็นยุค globalization ยุคข้อมูลข่าวสาร ยุคที่มีการบันทึกภาพเสียงไว้หมดแล้วแล้วคุณจะไปเอาอะไรครับ คุณจะไปเชื่อเรื่อง อะไรนะเขาเรียกว่า คุณจะไป เชื่อเรื่องดื่มน้ำสาบาน คุณจะไปเชื่อเรื่องดูดน้ำสาบานเหรอครับ คุณต้องเชื่อคำพูดอันบริสุทธิ์ไร้การปรุงแต่ง คุณต้องลึก ถือว่าอันนั้นเป็นหลักวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ คำพูดที่มาจากความคิดบริสุทธิ์ใจ เปล่งออกมา มันก็คือวิทยาศาสตร์นั่นแหละครับ หลักฐานวิทยาศาสตร์ก็ได้ครับ เขาไม่ได้พูดเพราะละเมอ แต่เขาพูดเพราะว่าสติพร้อม การทำงานของสติ สร้างวจีกรรมปรุงออกมาแล้วเป็นคำพูดออกมา ใช้เป็นหลักฐานได้ คุณไม่เคยได้ยินเลยฮะ พอตำรวจจับปุ๊บ คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะครับ แต่คำที่ คุณพูดเนี่ย สามารถเอาเป็นพยานต่อสู้ในชั้นศาลก็ได้นะครับ จากนั้นก็ล็อกเลยปั๊บ หิ้วไปเลย นะชัดเจนนะ ถ้าทำอย่างนี้ไม่ซีเรียสแล้วครับท่านทั้งหลายไม่ซีเรียสแล้วครับ ส่วนใครที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ครับ คุณ มีหนทาง นำสิ่งเหล่านี้ไปปรากฏครับ ใครพูดอะไรไว้ เขาลบไม่ทันแล้วครับเขาลบไม่ทันแล้วครับเพราะว่าสังคมรับรู้หมดแล้ว นะครับ แต่หลังๆมาเนี่ย สารตั้งต้นมันถูกละลายไป บางคน ลืมคำพูดตัวเอง ใจคนเรามันเปลี่ยนได้ เวลาผ่านมาคุณเปลี่ยนเพราะอะไรอ่ะ คุณเปลี่ยนเพราะอะไร ถ้าไม่มีปรากฏว่ามีคนบังคับให้คุณพูด คุณไม่ได้เมา คุณมีสติสัมปชัญญะทั้งหมด มันก็เพียงพอแล้วครับว่านั่นคือหลักฐาน ใครจะมาปั้นแต่งสร้างเรื่องใหม่ก็เท่านั้นครับ ถือว่าเป็นโมฆะ นะครับ เป็นโมฆะ มีอะไรหนักใจไหมครับ นะครับ อันนี้ผมพูดภายใต้ข้อเท็จจริงทั้งหมดเลย ยังไม่ได้ถามน้องกุของผมเลยฮะน้องกุเขาก็ เหมือนคันปากเลยน้องกุ เขาบอก เนี่ยน้องกุเขามองหน้าเขาเนี่ย เหมือนคันปาก นะครับ ใจเย็นใจเย็นน้องกุ ไม่มีน้ำแดงด้วยวันนี้ ขนมให้น้องกุ ติดสินบน <laughs> ติดสินบนน้องกูก่อนอ้าวมีอะไรพูดมานะ คำที่พวกเราพูดกันมาเนี่ย หลายคนยังไม่ปรากฏ อยู่เคียงข้างลุงพลเลยครับ หลายคนยังไม่มาเลย ไม่รู้เขารู้หรือเปล่าไม่รู้หูเขาได้ยินไหม หูเขาเนี่ยได้ยินไหม ตาเขาได้เห็นไหมว่าภาพเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้มันเต็มไปหมดทางโซเชียล มันเต็มไปหมดทางโซเชียล ใครมีหลักฐานนี้ส่งมาให้ผมครับ ส่งมาให้ผมผมจะ ลองดู หลายท่านส่งมาแล้วนะโอ้โหอย่างนี้เลยข้อมูลเนี่ย เป็นโกดเลยข้อมูลเยอะมากครับ นะ มันมีการพยายามที่จะปกปิดข้อมูลเหล่านี้ไว้ แม้แต่สื่อสารก็มาเล่นคำใหม่หมดครับ แต่คุณปกปิดไม่ได้หรอกครับ คุณต่างหากต้องขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณสื่อต่างๆทั้งหมด ที่ร่วมกันรวบรวมพยานหลักฐานไว้ให้ลุงพล คุณทำได้ดีมากครับ สื่อสารต่างๆครับ คุณรวบรวมพยานหลักฐานไว้หมดเลย นะครับ หาสบายๆครับ ระหว่างคำพูดทั้งหมดของคุณทุกคนกับคำพูดปัจจุบันเนี่ยอยากถามว่าอะไรน่าเชื่อถือที่สุด นะครับ นั่นแหละครับ มีคนบอกว่า เหมือนเจ้าหน้าที่ไม่ใช้ข้อมูลเหล่านี้ นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ นะ ฮะ ชัดเจนนะฮะชัดเจนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ถ้าอยากจะช่วยลุงพลตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง หรือหลายคนไม่รู้ มาเร่งพวกเรา FC ลุงพลทั้งหมดว่าใครมีหลักฐานอะไรส่งไปให้เขาโอ้โหพวกเรา กุลีกุจอกันมากนะฮะ กุลีกุจอกันมากนะครับที่จะหากันเรียกว่าส่งกันไปโอ้มีความสุขในการส่งข้อมูลครับข้อมูลเยอะมากครับไหลเป็นน้ำเลยฮะพรวดพรวดไปอ่ะ เพราะว่า มีวิธีการช่วยลุงพลได้ตอนนั้นก็คือ ขณะที่สำนวนอยู่กับชั้นอัยการ ขณะที่สำนวนอยู่ชั้นอัยการเนี่ย แต่ก็แล้ว อย่างที่ว่านะมันเป็นคดีพิเศษ มันเป็นคดีพิเศษ แต่เราจะแบ่ง ความรู้สึกตรงนี้ออกอีกทีนะ แต่ถ้าเป็นคดีอื่นๆเนี่ย เขาจะร้อง ฟ้องนะครับก็ดำเนินเรื่องตามปกติจนเรื่องมาถึงอัยการ ตราบใดที่ยังไม่มีคำว่าสั่งฟ้องเนี่ยหรือมีความเห็นฟ้องเนี่ย สามารถแก้ไขได้ แก้ไขได้ แม้จะมีคนบอกว่าอาจารย์ จะส่งไปได้ไงว่า เพราะว่าอัยการเป็นทนายโจทก์ อะไรมีคนแบบนี้ ไม่เป็นไรส่งไปก่อน นะฮะ ชัดเจนนะฮะ มีประโยชน์ครับมีประโยชน์เก็บไว้ครับเก็บไว้ เก็บไว้และพูดประจำพูดทุกวันพูดทุกวันพูดทุกวัน นะครับ พูดทุกวันว่าใครเอ่ยเป็นคนพูดอย่างนี้นะ ใครนะเป็นคนพูดอย่างนี้แค่นั้นเองครับ นะครับ ปล่อยคลิปเด็ดเลยเหมือนถุงดำ นะครับ คำนี้นะครับ เรื่องไลฟ์ผบ.ตร.เป็นเรื่องจริง นะฮะ คำว่ามีหลักฐาน ทำไมไม่ไปให้ตำรวจอันนี้ โดยความเคารพนะครับ แสดงว่าคนนั้นไม่ได้อยู่ในกระบวนการต่อสู้นี้มาตั้งแต่แรก นะครับ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็ดีสิครับ อันนี้ผมพูดตามหลักความจริงนะ ใครอยู่ในกระบวนการต่อสู้ครั้งนี้ ความในใจของท่านมันต้องเข้าใจอยู่ประเด็นหนึ่ง อย่าลืมนะครับว่า <laughs> คิดดีๆนะครับ คิดดีๆนะ ผมเคยพูดนานแล้วครับผมมีคดีเดียวครับมีคดีเดียวนี่แหละครับที่ผมวิเคราะห์แล้ว ผมกลับ รู้สึกว่าผม อยู่ตรงข้ามเจ้าหน้าที่ครับผมแปลกใจมากครับ ท่านใดที่ฟังผมตลอดผมจะย้ำอย่างนี้ตลอดว่าเอ๊ะแปลกดีนะคดีนี้ กลายเป็นว่าเรา เหมือนกับว่าเรามาเอาใจช่วย คนผิดอ่ะ เข้าใจไหมฮะ ทำไมเราจึงมาอยู่จุดนี้ แต่เราก็วิเคราะห์เสร็จแล้วหลักฐานเสร็จแล้วคำพูดที่ผมให้ท่านพิมพ์มาทั้งหมดเนี่ย มันจะทำให้ผมไปอยู่ฝั่ง คนผิดหรือคนถูกแล้วคนไหนถูกคนไหนผิด เราไม่รู้ แต่เราวิเคราะห์แล้วจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏที่ท่านส่งมานั่นแหละครับ มันทำให้ผมอยู่ฝั่งที่ถูก ความคิดผมอ่ะผมอยู่ฝั่งที่ถูก ความคิดผมเนี่ยผมอยู่ฝั่งที่ถูก แต่ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมผมอยู่ตรงข้ามเจ้าหน้าที่ คุณงงไหม ใช่ไหมฮะไหนใครเคยเห็นผมพูดอย่างนี้บ่อยๆให้กดหนึ่งครับ ข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยเลือกอยู่ข้างที่ถูก ในความคิดผมนะ แต่ทำไมผมจึงยืนอยู่ข้างเจ้าหน้าที่ผมงง มันเกิดอะไรขึ้นในคดีนี้ เกิดมาผมเพิ่ง